เปิดตัวกันมาเรียบร้อยนะครับสำหรับเอเจนต์ใหม่ตัวที่ 23 คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่เราจะมาสรุปข้อมูลรายละเอียด และคอนเซปต์การใช้งานของทั้ง 4 สกิล เป็น intro ก่อนที่จะไปดูคลิปเล่นอย่างโปรกันนะครับ สนับสนุนข้อมูลโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุดในเมืองไทย Deadlock เป็นเอเจนต์สาย Sentinel ที่เน้นในการควบคุมพื้นที่ของตัวเองเป็นหลัก หมายความว่าอะไรไปดูกัน สกิลแรกตัว E Barrier Mesh เมื่อเราขว้างสกิลลงพื้น มันจะกลายออกมาเป็นกำแพง barrier 4ทิศทางศัตรูจะไม่สามารถเดินผ่าน barrier นี้ได้ แต่สามารถยิงทะลุได้ตามปกติ บนพื้นของแต่ละ barrier จะมี orb แสงสีฟ้าที่เราสามารถยิงทำลายได้ orb อันรอบๆเนี่ยจะยิงทำลายได้ง่าย แต่กำแพง barrier จะพังแค่หนึ่งทิศทางเท่านั้น ส่วน orb ตัวกลางตัวใหญ่ที่เป็นตัวหลัก อันนี้มันจะอึดมากครับ แต่ถ้าสามารถยิงพังได้ ตัวสกิลทั้งหมดจะถูกทำลายทันที สกิล barrier นี่มันอึดกว่าที่คิดครับ โดยเฉพาะในรอบปืนพกเนี่ย อย่าริอาจไปยืนยิง orb อันกลางนะ หมดไม่รู้กี่แม็ก สกิลนี้มีวิธีการเล่นสนุกๆเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมไปหาจดมาให้ดูในการเล่นอย่างโปร สกิลที่ 2 ตัว Q Sonic Sensor เป็นการวางกับดักติดกำแพง เมื่อศัตรูผ่านมาและส่งเสียงใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเสียงเท้าหรือเสียงยิง ตัวกับดักจะทำงานยิง stun ออกมาเป็นวงกว้าง Sonic Sensor นี่ชัดเจนเลยครับ ว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคุม site โดยเฉพาะ เพราะตัวกับดักของมันเองเนี่ยไม่สามารถกัน flank ได้ แต่มันก็ดูคุม site ได้ดีมากเลยนะ แล้วมันก็มีถึง 2 ชั้นเลยด้วย ข้อดีคือสกิลมันวางง่าย และ area กับดักของสกิลนี้มันกว้างมากครับ แบบคุมอยู่หมัดแน่นอน สกิลที่ 3 Signature Skill ตัว C Grab Net ขว้างระเบิดออกไปทำเอฟเฟกต์เป็นวงกว้าง ศัตรูที่โดนจะถูกบังคับให้ย่อ และเคลื่อนที่ช้าลง โดยศัตรูจะสามารถกด F เพื่อถอดตะข่ายได้ สกิล Grab Net เนี่ย น่าจะเห็นภาพการใช้งานได้ง่ายๆตรงตัวเลย แต่ต้องจำไว้นิดนึงว่าพวกสกิลเคลื่อนที่ฉับพลัน เช่น Jett Dash เนี่ยครับ จะสามารถหนีออกจากสกิลนี้ได้ทันที สกิลสุดท้ายที่เป็น ultimate ตัว X Annihilation เป็นการยิงสกิลออกไปเพื่อจับตัวศัตรูหนึ่งคน เป้าหมายจะค่อยๆ ถูกดึงเข้าหาจุดกึ่งกลางของ ulti ถ้าดึงสำเร็จเมื่อไหร่เป้าหมายจะถูกฆ่าทันที โดยทีมของฝ่ายศัตรูครับ จะสามารถช่วยกันยิงทำลาย ulti ได้ และไม่ว่าเราจะยิง ulti แบบดึงใกล้หรือดึงไกล มันจะใช้เวลาดึงเข้าหาจุดตายเท่ากันครับ คือถ้ายิงแบบไกลๆไว้ก่อน ตัวเป้าหมายนี้ก็จะเคลื่อนที่เร็ว เพื่อนก็จะยิ่งยิงช่วยได้ยากนั่นเอง แถมสกิลนี้เนี่ยสามารถจับศัตรูแขวนประจานได้ด้วย โหดจริงๆ Annihilation นี่คือแบบถ้า1ต่อ1แล้ว Deadlock มี ulti เมื่อไหร่ แทบจะปล่อยจอยได้เลยครับโคตรโหด และต่อให้เป็น1ต่อ2ก็สามารถใช้ ulti ตัดไป 1 คนล่อให้อีกคนออกมาช่วย แล้วเราก็ออกไปเก็บงานได้ครับ จะสังเกตว่า ulti เนี่ยเป็นสายเน้น kill ไม่ใช่การ control ไล่ที่แบบ Killjoy แถมสกิลกับดักของเธอก็ไม่สามารถป้องกัน flank แบบที่ Killjoy ทำได้ครับ ดูแล้วที่ว่ากันว่า Deadlock จะมาแทน Killjoy ได้เนี่ย มันแทบจะตรงข้ามกันเลยนะสำหรับ Deadlock เธอเน้นควบคุมในจุดที่เธออยู่เท่านั้นทำให้เราต้องหาวิธีการเล่นเฉพาะตัวของตัว Deadlock โดยเฉพาะเลยครับ และถ้าใครอยากได้เล่นอย่างโปรเนี่ย อดใจรอกันอีกสักนิดครับ เอาล่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย คุณลาแค่ฝันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ